และวันที่ 15 เมษายนนะคะทุกวันที่ 15 เมษายนของทุกๆปีเนี่ยนะคะจะมีพิธีเผาศพหนูน้อยกุมารทองนะคะสำหรับปีนี้มี 25 ศพเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่วัดสีชมพูในจังหวัดปทุมธานีเขาจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเวลานี้ค่ะ วัดสีชมพูในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะได้จัดพิธีเผาศพหนูน้อยกุมารทองจำนวน 25 ศพนะคะมีเจ้าอาวาสวัดเป็นเจ้าภาพร่วมกับประชาชนพ่อแม่และญาติญาติที่เดินทางมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้านะคะการจัดพิธีเผาศพเด็กนั้นเป็นศพที่เก็บบรรจุเอาไว้ที่วัดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วและปีนี้รวมกัน 25 ศพเพราะว่าปีที่แล้วมีสถานการณ์โควิดจึงไม่ได้จัดพิธีขึ้นนะคะทุกศพมีหลักฐานกับทางครอบครัวที่ชัดเจนเป็นศพที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรครรภ์เป็นพิษร่างกายไม่สมบูรณ์ซึ่งได้รับศพเด็กจากบิดามารดาที่ทำแท้งหรือจากการเจ็บป่วยที่กระทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะหลังจากญาติได้นำศพเด็กมาไว้ที่วัดทางวัดก็จะแช่ฟอร์มาลีนประมาณ 3-4 เดือนและนำมาให้ญาติโยมได้บูชาโดยในทุกๆปีของวันที่ 15 เมษายนวัดก็จะนำศพเหล่านี้มาฌาปนกิจพร้อมกันนะคะเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะผ่านพิธีกรรมการเผาซึ่งส่งผลบุญให้กับศพของเด็กที่เสียชีวิตเหล่านี้ค่ะ